สวัสดีครับวันนี้รายการหม่อมถนัดแดกนะครับได้ มาบ้านของผู้ใหญ่บางคนที่คนรู้จักทั้งประเทศวันนี้เราจะมาบ้านของนายกครับผม ตกใจใช่ไหมฮะว่าหม่อมถนัดแดกจะมีโอกาสได้มาบ้านนายกได้ยังไงวันนี้ เราจะพาไปเที่ยวนะฮะบ้านนายกนะฮะแล้วทุกคนจะรู้จักเขามากขึ้นนะครับตามผมมาฮะมาเลยซ้ายมือขวามือเป็นลานจอดรถนะฮะกว้างขวางมากจอดได้เป็น10นะใหญ่มากต้องเป็นบ้านของผู้มีบารมีเท่านั้นหลายคนคงอยากรู้จักเขามากขึ้นแน่นอนเข้ามาเลยฮะเข้ามาแล้วนี่ก็เจอโถงใหญ่ มีพระบรมรูปอยู่ทางด้านขวามือนะฮะด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นห้องโถง เอาไว้ต้อนรับแสดงถึงความมีบารมีของท่านผู้นี้เจ้าของบ้านคนนี้นะฮะโอ้โหแม่นางกวักนะฮะสงสัยจะกินเยอะแล้วก็มีนี่ฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะเลยเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้โหบ้านใหญ่มาก อลังการโอโถงมากมายเข้ามานี่เดินเข้ามานี่ยังไม่สุดบ้านนะเจออีกเป็น living room นะฮะ living room เนี่ยก็จะมีเครื่องเสียง home theater นะฮะก็มีร้านเสริมสวยอยู่ในนี้ด้วยมีเก้าอี้นวด เดินผ่านมาตรงนี้ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำลงได้ประมาณแบบถ้าเป็นจากุชี่ในอาบอบนวดนี่ก็ลงได้ประมาณ100 กว่าคนเดินเข้ามายังไม่สุดบ้านนะฮะเดินเข้ามาเรื่อยๆ นี่ผมยังไม่เจอใครเลยนะฮะ มีคนอยู่ไหมครับเนี่ยห้องนี้ก็เป็นห้องกินข้าวนี่แบบโต๊ะจีน นี่ก็จะเป็นโต๊ะจีน ก็จะมีห้องกินข้าวอีกโอ้โหเฮ้ย บ้านเขาใหญ่มากตรงนี้ก็จะมี ลานอเนกประสงค์ นะมีเครื่องครัว มีกระทะมีเตาแก๊ส เฮ้ยแล้ว เฮ้ยใครประสานงานวะประสานงานยังไงอะทำไมนายกไม่อยู่อะแล้วมึงคุยกับใครอะไม่มีคนอยู่เลยอะมึงมาบ้านใครเนี่ย ตู่ ฮะ
คนนั้นใช่คนนั้นหรือเปล่า
ตู่เพื่อนกู
อ๋อ อยู่แถวนี้เหมือนกันเหรอ
เออ ปะโถ ใครก็มีเพื่อนชื่อตู่มึงก็คิดมากแล้วทำไมไม่มีใครอยู่เลยอะ ทั้งบ้านนี่ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ
มึงถามแล้วยัง มึงเข้าบ้านมึงมาเป็นใครอ่ะ
เอาผมมาหานายกครับ
นายกไหน
เอาพี่ไม่ได้ชื่อตู่ฮะ
เฮียแล้วสิเดี๋ยวสิผมชื่อเป็ด
เอาเหรอ
เอาแล้วเด็กโทรไปบอกว่ามีคนเข้าบ้าน
ก็
มีเชื้อเจ้า
ทีมงานผมก็บอกว่าเนี่ยมาบ้านนายก
โหมึงมาผิดหลังแล้วไอ้โหตายเลย
อดีต
โอ้
นายก
อ๋ออดีตนายกเหรอฮะ
นายกตลกสิ
ไม่ได้อยู่ดูไบเหรอครับ
เอาไอ้นี่หาเรื่องปากมึงนี่แบบ ไอ้
โอ้อดีตนายก
อดีตนายกตลก
เอาสวัสดีครับเป็ดครับผม
วันดีวันดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
วันดีโอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเป็ดสวัสดี้ครับเด๋อนะครับสวัสดีวง
หาเรื่องให้ทัวร์ลงแต่ไม่เป็นไรที่จอดรถทัวร์เราเยอะ
ผมนี่ต้องบอกก่อนเลยนะวันนี้ผมได้รับเกียรติสูงเลยผมนี่เป็นแฟนคลับเขาเลย
ผมก็ดูประจำ
ผมดูแม่งเป็นโอ้โหร้อยคลิป
ผมถามก่อนชลาพาเพลินนี่คืออะไรฮะ
คือเนี่ยกำลังเป็นยูทูบเบอร์กลุ่มชลาพาเพลิน
เป็นยูทูบเบอร์
วันเฮ้
เฮ้ย
ยมึงตายกูมึงตายกูชลาพาเพลิน
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวผมเลิกทำเลย
พูดเรื่องเก่าเล่าความหลัง
ก็ให้พวกพี่ๆอาร์เนี่ยดันช่องให้ไง
โอ้โหไม่ได้เดี๋ยวจะทำนอกจากนี้นะเดี๋ยวจะทำอาหารให้กินเลยนะ
ฮะ
แล้วจะทำอาหารให้กินนะกลุ่มชลาพาเพลินจะกินเที่ยวเรื่องเก่าเล่าความหลัง
โอ้โห
มันเป็นรุ่น
จะไปเรื่อยเลยจะไปรุ่นเนี้ย
งั้นเราทำกับข้าวไปคุยไปไหมครับอา
เดี๋ยวทำข้าวไป
โอ้ต้องถามก่อนวันนี้มันเป็น
อยาก
playlist ถนัดแดกโฮมทัวร์
อ๋อ
อาไม่คิดจะพาเที่ยวบ้านบ้างเหรอฮะหรือว่าเมื่อกี้ผมเที่ยวเองหมดแล้ว
ก็มึงดูของมึงหมดแล้วแล้วกูจะพาไปดูทำไมอีกล่ะ
อ๋อ ครับก็คือแดกเลย
เด็กเลยเดี๋ยวทำเลย
อ๋อได้ครับได้ครับ
อยากจะทานอะไรตรงไหนทำเลย
ได้ครับ
โอเคไหมล่ะแต่เดี๋ยวจะทำกับข้าวให้เดี๋ยวจะทำมาเมนูให้
ไปเลยครับ อ๋อ เมนูอะไรบ้างฮะ
ขนมจีน
ขนมจีนอะไรฮะ
น้ำยาปูใส่กุ้งลายสิงโต
โอ้โห
มีแต่กุ้งลายเสือไหมครับ
อันนี้ลายใหญ่กว่าเสือ
เสือตัวเล็ก สิงโตใหญ่กว่าเสือ
โอ้โห
เอากุ้งลายช้างเลยดีกว่านะ
เดี๋ยวกุ้งลายสิงโตเดี๋ยวจะได้กินของอร่อยเลย
ไม่มีทีเดียว
เมนูที่สอง
ตัวเดียวเต็มหม้อ
ครับ
มีฮกเกี้ยน
มีฮกเกี้ยน
จะทำให้มึงแดกแล้วเอาสูตรไปไว้ที่
นี่เป็น
หม่อมถนัดแดก
คนจังหวัดอะไร
คนตรัง
อ๋อเขา เป็นคนต่างจังหวัดตรัง
คนตรังสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ้านี่
โอ้ครับ
เจ๊กิ๊บ
มาถูกบ้านไหมฮะ
เห็นไหมนี่เจ๊กิ๊บอะทำข้าวคูณนี่
สวัสดีครับสวัสดี
เดี๋ยวเราไปฟังความหลังทำอาหารไปด้วยแดกไปด้วยทำเลยดีกว่าฮะ
เดี๋ยวจัดการให้เลยไป
กุ้งลายสิงโต
เชิญ
นี่
รอดู
มึงมาดูมึงมาดูมึงมาดู
กุ้งลายสิงโต สวัสดีครับวันนี้เจอกับรายการครัวคุณต๋อยนะฮะ
เฮ้ย
ก็ดูดิ
พี่คุณเป็ดดิเป็ดดิเป็ดดิ
ครัวคุณเป็ด
เอาไหมพี่เอาไหม
ครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งไปเล่นตัวมึงเท่าลูกแมวเจี้ยมึงดูที่เนี่ย
ทำไมต้องแบบอลังการอะไรขนาดนี้เนี่ย
ก็หม่อมถนัดแดก
อ๋อผมนึกว่าผมมาผิดรายการ
ไม่มีคุณถนัดแดกก็ต้องทำให้คุณแดก
อ๋อกลัวไม่มี
ผมถนัดทำผมจะทำให้คุณทำให้คุณกิน
อ๋อ อ๋อ
อ้าวเดี๋ยวดูเดี๋ยวทำขนมจีนน้ำยา
โอ้โหนี่เครื่องเยอะมากนะเดี๋ยวอันดับแรกไอ้กุ้งลายสิงโตเป็นไงฮะ
ขนมจีนน้ำยาเอาอะไร นี่ไงนี่ไงลายสิงโตไหม
โอ้โหเป็น
โอ้
เนี่ย
ไง
โห
โอ้ตัวเท่าไอ้เคตัวเท่าไอ้เค
เดี๋ยวเนี่ย เนี่ย
โอ้โหเฮ้ย
โอ้โหใหญ่ไหม
พี่เกินไปไอ้ที่
ใหญ่ไหม
เฮ้ย
ใหญ่ไหมเขาบอกว่าใหญ่ไหมก็เพราะคุณไม่ใหญ่เลยเนี่ย
ลูกไอ้เค
ส่งมาจากไหนส่งมาจากไหน
เนี่ย กันตัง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 ทะเลสดนี่ใหญ่
อ๋อกันตัง
ปลาเก๋าแดงเอามาทำเป็นน้ำยาปลา
เครื่องแบบเยอะมาก
จะทำไหมล่ะจะทำเลยไหม
ไม่มาผมไม่ทำ
ไม่ใช่มึงจะดูไหมล่ะเดี๋ยวจะทำเลย
อ๋อดูครับดู
เขามาเสนออาหารหรือว่ามาทะเลาะกัน
ใส่เลยนี่ใส่ตะไคร้เห็นไหมแล้วเนี่ยนี่คือน้ำยาขนมจีนจะทำให้พริกมาพริกแห้งพริกแห้ง
เอาพริกแห้งพริกแห้ง แห้งจุ่มน้ำหน่อยนะแช่น้ำ
ใส่ลงไป ใช่แช่น้ำให้มันไม่แข็งใช่ไหม
วันนี้สนุกมากนะวันนี้เจอกับชราพาเพลินแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าอาทุกคนเนี่ยไม่มีหรอกความชรามันแค่อายุไง
ชอบ ครับ
นี่อายุ300เนี่ย
ครับครับ
รวมกันเนี่ยเหรอ
ไอ้ จุดไฟ
โอ้ไม่ใช่สนามหลวงนะพี่
อาเป็ดเล่นตลกมาแต่เข้าวงการเป็นตลกเนี่ยกี่ปีละ
โอ้เดี๋ยวดับเครื่องก่อนเดี๋ยวคุยกันก่อนดีกว่า
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นนะทำด้วยนะ
ก็มึงจะถามกูมึงก็ถามคนอื่นก่อนได้ไหมล่ะ
ผมมาบ้านอาไง
ก็ไม่เป็นไรก็เด๋อดอกสะเดาเขายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยถามเขาก่อนได้ไหม
เอางี้เอาอาเด๋อเนี่ยเป็นตลกก่อนอาเป็ด
ใช่
เอา
เนี่ย
เขาเป็นอาจารย์เขาเป็น
กูจะเสร็จไหมวันนี้จะได้แดกเปล่าวะ
เขาเป็นอาจารย์เขาเป็นอาจารย์
ไม่รู้เลย อาเด๋อนี่เป็นอาจารย์อาเป็ด
ใช่ครับผมนี่เล่นตลก
เอาเป็นนายผม
ครั้งแรกผมขับรถให้เขา
อ๋อเหรอ
ผมเป็นคนขับรถให้เขา
จริงป่ะฮะ
เวลาเขามีเด็กเนี่ยผมก็ต้องไปรับ
อ๋อ
อาทำขนมจีนนะ
นักร้องคนโน้นคนนี้
พาเข้าโรงแรม
ใช่กะทิเดือดแล้วนะเนี่ยกะทิเดือด
ที่เดือดแล้วก็หัวไปเคี่ยวแล้ว
เดือดเคี่ยวปั๊บก็ใส่นี่ลงไปเครื่องแกงที่เราปั่นเนี่ยเราทำไมเราถึงปั่นอ่ะเราขี้เกียจ
ใส่พริกแกงเข้าไป ครับ ขี้เกียจตำ
ตำเพราะตำมันเยอะ
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมล่ะ
อ้าวแล้วเดี๋ยวจะใส่อะไรเนี่ย
นี่ใส่หม้ออยู่เนี่ย
ไม่
ไม่ใจใส่อะไร
ใส่กุ้งใช่ไหม
เดี๋ยวสิจะรีบไปไหน
อ๋อ
หิวเฮ้ยลักษณะหิว
ล่ะก็ทำให้เนี่ย ให้มันสุกนิดก่อน
สงสัยได้กลิ่นนี่หิวไหม
ไม่ถ้าหิวกินนี่ไปก่อน
อันนี้ขนมจีนทิชชู่เหรอ
เมื่อตอนนั้นใส่ขายตอนขายเหมือน
อ๋อเหรออ๋อ ห้ามใส่ด้วยเหรอ
อ๋อที่ข้นๆมีกระดาษทิชชู่เหรอ
ตะกี้กุ้งลายสิงโตที่บอก
มาแล้ว
โอ้ยกุ้งอ๋อนี่เหรอใน
ตัวใหญ่ขนาด
นี่เอาไปละลาย
นี้เหรอ
เนี่ยละลายมา
มาแล้วก็ไปลวกมา
แล้วก็ใส่ในนี้
โอ้โห
แล้วก็ใส่ใน
อ๋อ
โอ้โห
นี้เนี่ย
อาเป็ดกับอาเด๋อเจอกันยังไง
ก็เจอกันเขาขับรถให้เขาไง
เป็นคนขับรถก่อนเหรอ
เราใช่เราเล่นตลกไม่ขำไปนครสวรรค์แม่งคนไม่หัวเราะ
อ๋อ
แม่งไล่ลงเล่นที่สวนอาหารมันถอดเสื้อแม่งถือแก้ว เบียร์ไอ้ที่มีไอ้คอเนี่ย
เออ
ใหญ่ๆอ่ะไอ้ซัดลงไปเลยตลกสักตีเล่นเฮียแล้วไม่หัวเราะเลยเฮีย
อ้าว
โอ้โห
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ลงมาทั้งคณะเลย ตกใจเพราะเราไม่ใช่มืออาชีพอะ
จะอยู่ทำไมอ่ะ
อยู่ทำไมครั้งแรกในชีวิตมึงไล่กูถึงขนาดนั้นอะ
เหรอ
เราก็ลงปั๊บเราก็คิดในใจว่าไอ้สัตว์ สักวันหนึ่งมึงต้องมาคำนับกูหน้าจอทีวีนะแม่ง
เออ
นึกไหมด่าในใจแม่งอย่างนี้เลยถ้าด่าเสียงดังแม่งกระทืบ
เออคิดเลย โดนแน่
มันโดนกระทืบแน่ก็เลยด่าในใจ
เออ
พอด่าในใจมันไม่ได้ยินพอไม่ได้ยินปั๊บกลับกรุงเทพขับรถให้เขา
อ๋อแล้วก็เลย
ก็จำมุกเขา
ได้วิชา
วิชาจากเขา
ได้ทุกเรื่อง
ดูจากเขาทั้งหมด
อ๋อนี่คือ ช่างแต่งหน้าประจำกองเหรอ
ได้ทั้งวิชาได้ทั้งผู้หญิงจากเขา
ใช่ ใช่ทั้งหมดเลย
ได้หมดทุกอย่าง
ทำไมมันลื่น
ได้หมดทุกเรื่องได้ทุกอย่างได้
ได้ทุกอย่างเลย
โทษนะ
เอาเขามาหมดเลย
ทุกอย่าง ได้เห็นไหม
แล้วอาเป็ดนี่เป็นต้องเรียกว่าเป็นตลกที่ได้ปริญญาคนแรกของเมืองไทย
นี่แหละนี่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 
ครับ ก
เป็นด็อกเตอร์
็จบปริญญาเอกที่มหาลัยเกษตรศาสตร์
เป็นด็อกเตอร์ ตอนนี้เป็นด็อกเตอร์แล้ว
ครับ
ด็อกเตอร์
เอ้า
ตลกสมัยก่อนเนี่ยมีกันกี่คนอ่ะ
โอ้โหคณะสมัยก่อนเนี่ยจริงๆมันก็เรื่องแค่คนสองคนสามคนเด่นเด๋อเทพสามคนเอง
โอ้สามคน
นะแล้ว
คุณรู้ไหมว่าตลกพวกผม
มาฝรั่งเนี่ย
ครับ
เกิดมาจากไหน
จากไหนฮะ
เกิดจากงานศพ
ฮะ
สมัยก่อนในงานศพสวดพระพิธรรม7คัมภีร์
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็จากสวดพระพิธรรมเสร็จก็อยู่เป็นเพื่อนศพก็กลายมาเป็น สวดพระมาลัยเหมือนกับพระอาจารย์สมปองทุกวันนี้กับพระอาจารย์ตุ้ยนุ้ยเคยเห็นที่เขาล้อกันที่เขาล้อกันเสร็จจากตรงนั้นจากสวดพระมาลัยก็มาเป็นสวดคฤหัสถ์
เออ เออ
สวดคฤหัสถ์ถือตาลปัตรแทนพระสี่องค์
อืม
นั่งอยู่สี่องค์ใช่ไหมชาละวันกุมพีชะนอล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 ะนอ
ใช่
น้องเอ๋ยเอ๋ย
ชะ
มาใช้งำทีก็
ชะชะชะ
ชะ
ชวนลูกสาวหนีพ่อ
ชะ
มันหนักพ่อเกินไป
ชะนอละนอนอนอ
นอละนอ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 
ถนัดแดกได้ไหม
ชะนอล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 ะนอเอ้ยชะเอ้ย
เอ๋ยชะเอ๋ย
มาทำอะไร
ชะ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 
ชะชะชะ
ทำเร็วๆไวๆถนัดแดกก็แดกถนัดทะ
ชะเอ๋ย ชะ
นอละนอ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 
ละนอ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 
ชะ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 
อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นอะไรฮะเนี่ย
นี่คือสวดคฤหัสถ์ไง
ส่วนพฤหัส
ใช่
เมนูแรกกุ้งลายสิงโต กับขนมจีนน้ำยาปูใส่ปลาด้วยเอ้าลุย
ลุย
อันดับแรกผมต้องชิมน้ำยาก่อน
เหรอ
ต้องดมก่อนนะฮะ สมุนไพรแน่นมาก
โอ้โหโอเคเลย โอเค
โอ้
เป็นไง
เผ็ดเลยอ่ะเผ็ดร้อนเผ็ดร้อน กุ้งลายสิงโต กุ้งลายสิงโต มาแล้ว
นี่อะไรอ่ะ
นี่ ก้ามปูหมูทอดนี่ ต้องกินนี่ก้ามปูหมูทอด
กุ้งแน่นมาก
ก็กุ้งลายสิงโตตั้งเป็นลายสิงโตอ่ะ
มา
ไม่ต้องห่วงเลย
อีกครึ่งตัว เข้าแม่งคำเดียวนี่แหละมาเข้าไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้กินอร่อยมากเลย
โอ้โห
กูเลยนะกูเลยนะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ เกรงใจอาเขานะ ผัดอะไรครับ
เนี่ยจะทำข้าวผัดไง ข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้งลายสิงโตเนี่ยเหรอ
ใช่นี่ลายเสือลายเสือตัวเล็กกว่า
อ๋อนี่ลายเสือแล้ว
ใช่
อ๋อตัวเล็กแล้วขนมจีนนี่ต้องบอกว่าโดนนะโดนนะ
โดนไหมโดน
แสบปากเลยนะแสบปากเลยนะ จัดนะจัดนะ
เพราะว่ารสจัดอาหารทางใต้เนี่ยถ้ามันเผ็ดนำกับเปรี้ยวนำมันจะไม่อร่อยมันต้องเป็นรสสามรส
ใช่ ครับมีอะไรบ้างฮะ
ก็มีรถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์พี่ตู่
เกินไปแล้วพี่
ถามอะไรเนี่ยรถ นี่ผัดกุ้งก่อน
สิ่งที่ออกมาเนี่ยมันมาจากมันกุ้งด้วย
ใช่มันกุ้ง ทำเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน ยังไม่ต้องรีบ
แต่ดันแต่ดันดัน
ทำไมต้องเอาสันด้วยล่ะเอาก้นด้วยก็ได้ เมนูที่สอง
เมนูที่สอง
ชื่ออะไรครับข้าวผัดอะไรครับมีชื่อไหม
ข้าวผัดโควิด -19 ครับ
นี่ไง ได้เลย
อร่อยมาก
ยังไม่ได้กินเลย
เอาขนมจีนเมื่อกี้เนี่ย
แล้วเวลาคิดมุกนี่ใครเป็นคนคิดนะ
แล้วแต่มุกตลกเนี่ยมันอยู่ในอากาศเนี่ย มันอยู่ที่ว่าใครจะคว้ามาได้เท่านั้นเองมันไม่ได้อยู่ไหนไกล เอาอยู่ในกลางอากาศ
แล้วแต่ว่าใครจะคิดได้เอามาเล่นได้
ครับ
ก็เป็นของคนนั้นไป
ครับผม ไม่ยาก มันอยู่ที่ว่าช่วงนั้นเราจะคิดไหมอารมณ์เรามีไหมเกิดไหมนะ
อร่อยอร่อย อ้าวเมนูที่สาม
เมนูที่สาม
มาผัดไม่บอกเลยอ่ะไม่เรียกด้วยผัดแล้วมึงแดกไปเถอะไม่เรียก
นี่ ไง นี่เมนูที่สาม
ช้าพวกมึงช้าเองช่วยไม่ได้
มีฮกเกี้ยน
มีฮกเกี้ยนอันนี้เป็นเมนูทางจีนทางภาคใต้เลย
ใช่ ใส่ผักไปหน่อยนึง
เดี๋ยวผมจะผัดหมี่ฮกลกติ้วให้กิน
เอาเข้าไป
ก็มีอยู่3องค์เอาไหมข้างบนเนี่ย
นี่ฮกเกี้ยนนี่ฮกลกซิ่ว
ผัดหมี่ซั่วกับผัดแบบนี้คนละอย่าง
ก็คล้ายคนละอย่างครับอันนี้ฮกเกี้ยนหมี่ซั่วเขาจะไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์
ทำไมต้องใส่ไข่อ่ะ
จะใส่กระโปรงไหมล่ะ
ไม่ได้ถามดูเฉยๆคนบ้าอะไรแดกผัดกระโปง
นี่เส้นเขาจะ
เป็นไง
มันจะไม่แห้งมันจะต้องแหย่ๆหน่อยนึงหมี่ฮกเกี้ยน
ช่วยกันหรือเปล่า
มันจะต้องทำฉาบไม่ช่วยจริงๆจริงๆก็ต้องเป็นอย่างนี้ช่วยทำไมผมไม่ได้ทำอะไรเพราะว่ามันมีไข่ไงมันต้องแฉะอยู่แล้ว
ใคร
แล้วก็เอา
เหรอ
เอานี่ไงมันจะแย่ๆหน่อยนะ
หม้อนี่มาต้ม ปลา
ขอบคุณมากครับ
นี่ฮะ กินเลยฮะกินเลย
กินเลย
โอ้ยไก่
ตลกเด้อ
แหมไม่กิน
กินเลย
เลยมันไกลมันตั้งนาน
ดีไม่กินสลักคราม
โอเคไหมพอได้ไหม
เห็นไหม
อันนี้ต้องปรุง ของผมนะเป็นผมต้องปรุง
เขากินรสจัดไง
แต่ว่าอย่างอาอาจจะพอดีแล้ว
ก็ร้องไม่ได้สิเนาะ
อืม
มึงก็หาแต่เรื่อง มึงโดนกูไม่เกี่ยวนะของใครของมันนะเว้ย มันตีนี่ของใครของมันให้พวง
หม่อมเขา
โอ้โหเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะพี่เป็ดที่หม่อมถนัดแดกมาเนี่ย นะ
เขาทานน่าอร่อย
อ่ะมันเป็นอีกอย่างอ่ะ
อร่อย
ครับ
อีกอย่างนึงอ่ะอ้าวกระทวงอีกอย่าง
นี่ไงกำลังต้มน้ำอยู่เนี่ย
อ๋อใจร้อนอ่ะใจร้อนอ่ะ
เดี๋ยวดิ
เนี่ยใจร้อนอ่ะเราอ่ะ
กำลังต้มน้ำอยู่เดี๋ยวสิ
นี่อะไร
ก็ต้มปลาและเมนูต่อไป
อันนี้ไงแล้วเดี๋ยวก็จุดธูปดอกหนึ่ง
เฮ้ยไม่ใช่งานศพไปเส้นใครอ่ะ
อ้าว ก็เหมือนน่ะ
ไม่ใช่
นี่
ปลานี่ปลาอะไรครับอา
อะไรผักต้นหอมผักชี
ปลาเก๋า
อ้าว
เอาดิมีเรื่องฮะปลาเก๋า
ปลาเก๋า
เก๋าเหรอ
นี
ปลานักเลงปลานักเล่ง
เก๋านะเปล่า
รู้จักเก๋า
ปลานักเลง
ปลานักเลง
เดี๋ยวชอบเมนูอะไรมากที่สุด
ที่ทำตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้
ขนมจีน
น้ำจิ้มต้องใส่น้ำจิ้มนี้
เดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อน
ต้องกินลองชิมก่อน
อ๋อ เป็นไง แกกินอะไรมันอร่อยไปหมดเลยนะทำมัน
เออ อันนี้เรียกข้าวต้มปลาเก๋าเนี่ยเขามีอีกเมนูนะของเขาอร่อยมากเลยข้าวต้มปลาเค็มอันนี้ก็
หมูสับปลาเค็มเดี๋ยวหลัง
ข้าวต้มหมูสับปลาเค็ม
เดี๋ยววันหลังจัดให้
ตามร้านไม่มีขายนะของเขาอร่อยมากอร่อยจริง
อ้าว
เอาเสื้อให้
อันนี้ผมจะไม่ได้เล่นตลกในช่องอาแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเนี่ยชลาพาเพลินเดี๋ยวไปอีก
โอ้ย
เดี๋ยวบุก
ผมจะไม่ถึงอายุเท่าไหร่อันนี้จำกัดอายุเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ให้มึง
ไม่ใช่เป็นชื่อรายการเขา
อ๋อให้เฉยอ่ะ
เป็นที่ระลึก
อ๋อขอบคุณครับ
มาเยี่ยมบ้านเป็ดเชิญยิ้มเนี่ย
นี่ชลาพาเพลิน
ในกลุ่มชลาพาเพลินขอบคุณไว้ก่อนเลยขอบคุณในฐานะช่องของเราเราเป็นช่องใหม่เพิ่งเปิดวันนี้ครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ครับผม ขอบคุณมาก
โอ้เทปแรกเลย
เพิ่งเปิดเทปแรกเลย
EP แรก
EP แรกเลยวันนี้เลยฝากไปได้
ชลาพาเพลิน ช่องเราก็ขอบคุณช่องชลาพาเพลินนะครับขอบคุณ
ดาราพาเพลิน
ครับขอบคุณครับครับผม
อาเป็ดอาเดอนะครับขอบคุณพี่ๆนะครับ
ครับ
ครับผม
คราวหน้าผมก็จะได้มาอีกไหมฮะ
มาดิ
มา
มาดิ
ผมมา
มาสนุก
เดี๋ยววันหลังบุกไปบ้านหม่ำแม่งบ้าง
ไปด้วยกันไหม
ไปด้วยกันดิเดี๋ยวบวก
เราไปกันหลายคนมันอยู่คนเดียว
มันอยู่คนเดียว
ผมว่าเราอยู่ในพื้นที่เราเนี่ยอาจ้างพิตตี้มารอบสระสนุกกว่านะ
มึงก็คิดพูดเนี่ยไม่มีเกรงใจเมียมึงเลย แล้วมึงคิดว่ากูควรจะเกรงใจเมียกูบ้างไหมเหมือนกันน่ะ
ก็อาเป็นเจ้าของบ้านน่ะ
มันก็ เหมือนกันนะเอามึงกล้าทำไหมแล้วบ้านมึงมึงกล้าทำไหมอ่ะ
บ้านผมไม่มีสระน้ำ
ก็เล่นตามสวนก็ได้อ่ะดูให้ชาวบ้านเขาทำตัวเองไม่กล้า
ลงโอ่งลงโอ่ง
เอาไปดีกว่า
โอเคครับครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 โอเค
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก